สวัสดีครับ วันนี้ผม Athen วันนี้จะมาสอนปรับค่าความไวภาครับหรือว่า Squelch ของตัววิทยุสื่อสาร G zignal mini เนาะตัวนี้เป็นเครื่อง handy ยกเว้นใบอนุญาตนะครับกำลังส่ง 0.5 วัตต์เท่านั้นขั้นตอนแรกครับกด F ครับ นี่ครับฟังก์ชัน กดเลข1ครับปุ๊บนี่ครับจะขึ้น squelch มา ถ้าปรับเป็น0ก็คือเสียงโซดาเนาะโซดาจะมาตลอด ถ้าปรับเป็น1ก็คืออาจจะมีโซดาบางครั้งนะ ถ้าเจอสัญญาณรบกวน เพราะว่าตัวนี้ถ้าปรับ1ก็คือหูจะไวขึ้น ถ้ามาตรฐานจริงๆก็คือปรับ4เนาะประมาณ 4-5 เพราะว่าจะตัดเสียงสัญญาณรบกวนออกไปครับ ถ้าปรับ 8 9 10 อาจจะรับข้อความแบบสัญญาณเข้มๆไม่ได้นะ ที่พอจับใจความได้อะเขาจะตัดออก งั้นผมขอแนะนำให้ปรับ 5 ก็แล้วกันครับสำหรับวันนี้ครับท่านใดมีข้อสงสัยเนาะหรือว60ท่านใดมีข้อสงสัยก็สามารถตอบกลับใต้คอมเมนต์ได้เนาะว่าจะให้ผมทำคลิปแนวไหนก็มีข้อติชมอย่างไรก็สามารถติชมได้ครับสำหรับวันนี้ครับขอบคุณมากครับที่รับชม